พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไปสบายดีกันสู่สุขคนพี่น้องณตอนนี้กำลังจะ6 โมงยายบลมาหอดบ้านแล้วมาหอดบางหางโมงพี่น้อง พากันมาหอดบ้านบางหางโมงวันนี้พ่อใหญ่แล้วมาหอดแล้วก็มา อันเฮ็ดแนวกินของเราบ่ได้เฮ็ดยากดอกเราซื้อไว้อันนี้หยังล่ะ เป็นค่ายเขาอดเขาบดไหมพี่น้อง มันใช้น้ำผึ้ง มาหอดแล้วก็จับกัน เราเสือคนไปจัก เสือแกนยาวคนไปติดอีหยังมุกแกนยาว ทำงาน เราบังไปเก็บผ้าเก็บคอนขึ้นมา พับมันหยังเรียบร้อย ก็เลยเห็นเนี้ยกินจากขวางมันเนี่ย เจ้าน้อยขี่ลงไปหดผักไปไงวะ เฮ็ดหยังกินมาตีนี่เด้ ซั่วขนมเส้น บักแตง แซลมอนกุ้ง แก้รถด้วย แก้เมาแดดเมารถตัวพี่น้องปื๊ดมื้อนี้แม่ แดดฮ้อนฮ้อน นี่บนเสียงไม้กันนะ ยินกันบ่บัดนี้ มันก็สิดังควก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 ได้บัดนี้ ยินบ่พี่น้อง กุ้งแม่ไข่ แต่ว่าถามมามันสดบ่มันบ่ได้สดเด้อกุ้งลวกพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ๆ กุ้งลวก กุ้งเขาหนึ่งแล้วเขาลวกแล้วเขาตัดหนวดตัด หยังย่างดีแต่ของมีแต่ตัวไข่ๆ นับก่อน ลำ แซลมอน ขนมเส้นก็ได้ ต้มใหม่ๆมันเลยเหนียว ต้มออกเดี๋ยวนี้ เป็นกุ้งเป็นปลาแซลมอนเป็นอัน นี้เขาก็ซื้อมาใส่ตู้ไว้แล้วพี่น้องเพราะงี้เราซื้อมาใส่ไว้ เราบ่กิน ได้ปลามาวัน FC ว่ายายคือบ่ ถอดเกล็ดดีๆแล้ว ชุบแป้ง เกล็ดขนมปังทอดแล้วก็ คลุกใส่ มันฝรั่งให้แล้ว เราบ่กินปลาพี่น้อง ปลานี่เราบ่กินเลยซีฟู้ดบ่กินเลย กินแล้ว นอนเบิ่งทีวี เจ้ามีแห้งแล้วก็จังน้อยก็ลุกไปหาเข้าสวนตัว มื้ออื่น คือวันที่6ครบรอบ1 เดือนที่ยายบลมา มึงยังหนึ่งกับข้าวเดียวนี่พี่น้อง มึงยังกระโดน กุ้งเด่นมันเหลืองคือกันกับ ปลาแซลมอน กุ้งหนึ่ง กุ้งอบ ไม่ได้กินสดคือบ้านเฮาดอกพี่น้อง เว้าซื่อซะพ่อใหญ่บ้านพาไปยัง ตลาดซีฟู้ดสดจากเทื่อแล้วข้าว เนาะคนบ่กินเนาะ อาหารทะเลมันเข้า กินมันแห้ง ปลานี่มันบ่ข้าวเลยไปให้มัน แล้วกินอยู่ แต่ว่าต้องสุก
Qatars liksom posterboy för hela Paris Saint-Germain projektet. Så kommer han hem och så ska man prata VM Qatar och då sitter han där ungefär och säger det var 10 poäng. Och jag kände lite att ja, men har vi inte sagt om det förut? Varför ska Qatar nu? Det var ju liksom bara hej och hå när jag spelade där i Paris. Och sen, grejen med honom också till skillnad från många andra idrottare, det han gick ju igång kändes det på den uppmärksamheten som
กินเบิดบ่จานเดียว
Precis som den där klassresan han behövde göra i Malmö gav honom bränsle, så var det som att ja, men han störde sig inte. Om man jämför med Henke Larsson som aldrig sa någonting för att han inte ville bli störd inför nästa match, så är Zlatan tvärtom.
Mm, ja, han gillar ju de där matcherna med att de inte själv känna på i riktade toner och så. Men du nämner det att det är många barn eller ungdomar idag som vill låta precis som Zlatan och den här klassresan som han har gjort. Vad har han betytt för svensk fotboll?
คันไปน้ำพะไง มันแล้วเห็นงาน ไปทางเขา เห็นกระต่ายเห็นแก้งเห็นกวางโดดพี่น้อง สัตว์ป่าบ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์ เก้งกวางออกมากิน หญ้าให้น้ำเดินบ้านคน ขางทงขางทาง
Och en gång på Arlanda och han tyckte så här stort, han så bara, de bara dukade honom. Och han satt där jätteglad och stöpte alla och skrattade. Varenda runt sådär. Han hade liksom ett sätt att komma på dem.
มีแต่ไข่กุ้งก็ได้
Ja, så är det. Och hans mål kommer i alla fall levas i evighet.
ขนมบ่ล่ะ
Och man kommer kunna titta på
กุ้งก็เหลือหลายแท้บัด
ingen trodde var möjligt. På
กินเบิดบ่นี่
i evigheter.
พี่น้องเอ้ยยามเฮ็ดคือจังสิบ่อิ่ม
Mer nyheter och sen
กินบ่เบิดก็เสีย
Centimeter på andra sidan. Närmare bestämt på andra sidan
มื้อนี้ยายบลเฮ็ดคลิป เว้าเรื่องอันคอมเมนต์มาว่าเพิ่นปวดตับปวดใจนั่นดอก <laughs> มันไม่บนขำอยู่ ห่วยๆบ่บาปบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวก็ว่าปวดตับเดี๋ยวก็ว่าปวดใจ เดี๋ยวก็ว่าปากแปะๆ จากอิหยังนี่วะ ยายบอกเลยว่าโอ้ยตายตายตาย คันเป็นจั่งซี้เจ้าไปหาหมอเด้อสอนแล้วยายบลว่า ดูสภาพ เมียฝรั่งแต่งตัวแล้วปวดใจ คลิปนั้นแล้วมาเม่นแล้วบ่ได้เม่นหลายแล้วว่า ปวดตับ ยายบลมาปวดตับ พบแพทย์ด่วน ปรึกษาแพทย์ด่วนยายบลว่า มาคลิปนี้อีก เห็นสภาพเมียฝรั่งแต่งตัวแล้วปวดใจ ตายแท้ๆยายนี่มา ยายบลว่า กูจะบ่บาปซะบ่บัด อยู่บ่ยากับมา คนมาเบิ่งกูละมาปวดตับปวดใจสิตายอยู่นี่วะ ตะนาเนาะพี่น้องเนาะ เงือดแห้ง บ่มีสมองเท่าใดเนาะ หัวเบิ่งบ่ได้เบิ่งแล้วปวดตับปวดใจก็จักสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังมันสิตายผ่อนส่งมันสิตาย ย้อนมาเบิ่งข่อยโอ้ตายแล้วบัดนี้อย่าบ่นบาปคักๆว่าซั่นน่ะ เรียกซิว่ายายเวลายายตำ ยายตำสูตรไหนตำยังไงอยากเห็นยายตำให้ดู ยายใส่อะไรบ้าง เห็นแต่เวลายายกินน่าอร่อย นี่มันก็ตำก็เพิ่นน่ะคกมันหน่อย ค่อยตำเอา ก็ยังสั่งไป บ้านไปเอาอยู่เจ้าเขาได้หาบ่ได้ให้บ้านโทรไปถาม อยู่บุรุษ มันแซ่บน้ำปลาแดกพี่น้อง ยายบลใส่ปลาแดกขวดเพราะยังไม่ อยู่บ้านก็ใส่แต่ปลาแดกขวด แม่บุญล้ำ เทไปทุน เดี๋ยวนี้กินปลาแดกตัวบ่ได้แล้วพี่น้อง สมัยแต่ก่อนเก็บปลาแดกตำหุ้งบ่เก็บปลาแดกอยู่บ่ได้ วันนี้ไปอยู่ ป่าตองโดน บ่ได้กิน ปลาแดกโต คนเสียมาจีกเอามาตำมันก็กินแห้ง กินใจพ่อใหญ่ บิว ก็เริ่มกินแตะปลาร้า ขวดก็เลยติด กลับไปบ้านน่ะก็บ่กล้ากินมันนี่ปลาแดกโตมันกินมันแห้งแล้วมันก็จังไดลูกพี่น้องมันเป็นนักขี้กระเดียมนี่ ปลาดาบองอันดิบอยู่ ดิบเป็นหยังเขามาใส่เครื่องหลายเด้อ วันนี้ยายบลเฮ็ดสูตร ปลาร้าสุกน้ำ คนซื้อปลาร้าสุกดีบัดนี้ ปลาร้าดิบบ่ค่อยขาย ก็เลยเน้นที่ปลาร้า เน้นปลาร้าบองสุกหลายเดี๋ยวนี้ โทรมาถามแซวๆแล้วปานไหนสิมารอสั่ง น้ำพริกรอสั่งปลาร้า แล้วผมตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดไว้หลายๆ ตุนไว้หลายๆก่อนถึงมา เป็นไปบ่ได้บัดนี้พี่น้อง ยังรู้ว่ายายบุญสิมายังพากันสั่ง5 โล 6 โล พุ่นละ5 โล 6 โล เฮ็ดได้มื้อละเจ้านึง เฮ็ดจนมาฮอดวันที่3ที่4วันที่5ยายบุญก็มาเลยเนาะ มื้อสิมายังให้หลานเอาไปส่งให้เขาอยู่ กินเบอร์นี้ต้องไปออกกำลังกายเลยเด้อ จันนอนบ่หลับอึดอัดแท้ น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เจ้าทอดปลา2 ชิ้น หนึ่งข้าวเหนียว นั่งอยู่ ข้าวเหนียวกับนังปั่นบักง่ายหนึ่ง ปลากับนังชิ้นหนึ่ง ทอด2 ชิ้นมาเช้า เอาใส่กระปุกไป ใส่กระปุกไปชิ้นหนึ่งแล้วกับ ข้าวปั้นหนึ่ง ก็จงไว้อันย่างละเครื่องว่าสิมากินแลงว่าซั่น บ่แม่นบัด
Officiellt dokument som kanske inte ens officiellt.
น่าละพดคืออยาก ตำซั่วบัดบ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ
Så är det. Mer på nyheterna.
Vi ska ta oss till Göteborg och det handlar om den här oerhört tragiska hissolyckan där en femårig pojke miste sitt liv förra veckan. Och vi har ju såklart talat om det här. Polisen genomför en utredning och
เมื่อวานต้มหัวปลา
efter den här tragedin.
ถามพ่อใหญ่ว่าเหม็นบ่ แล้วก็มาดมน้ำเด้ ยายบนก็เปิด ตัวดูด กินน้ำ แล้วก็มาดมว่าบ่เหม็นนะ คือบ่คือลำไผ่เฮ็ดแล้วว่ะเมียเก่าแล้ว คือบ่คืออันเมียเก่าฉันเฮ็ดว่าซั่นเมียเก่าฉันเฮ็ดกับข้าวกินแห้งแล้วเหม็นแห้งเหรอ
På hur det här ärendet har hänt, om vi skulle ha kunnat gjort någonting annat längre bak i tiden.
ยายเบิ่งก็แล้ว เอาน้ำปลาร้าให้เราเบิ่ง ถือกินนี่บ่ยายบนถามเรา
Vi har inte riktigt känt att
แล้วดม ขวดน้ำปลาขวดน้ำปลาร้าให้เราดม แล้วเราแม่น บัดนี้เนี่ยเก่าแล้ว กินอันนั้น เนี่ยนุ่งตังเกงบ็อกเซอร์มา ผ่านกล้องเขา
Berättade ju här i början av programmet om att Ryssland har hävdat att man motsatte en stor ukrainsk attack i Donetsk-regionen. Till en början ville Kiev
ถอดกางเกงทำงานแหละ
Nu däremot rapporterar BBC med hänvisning till källor då från Ukraina att man då säger att
ว่าเหม็นจังไดเรากินปลาร้าดิบเรากินปลาร้าตอนเนาะ
Just nu. Om det här markerar då starten på den här
อยู่ในกระปุกแต่อยู่สิ่งอัน ล้างจานยังเห็นกระปุกอยู่ไหม ก็เห็นปุกปลาแดกแล้วอยู่ไหม บ่รู้ว่าเก็บไปถิ่มอยู่เพิ่นก็ได้ ว่ามันหยังของเขาบุ
Uppgifterna då är troliga. Mycket, mycket oklarheter om det här fortsatt, men vi kommer att få mer information också i ett senare inslag i
Och nu till ett
กินปลาร้าตอนปลาร้าดิบมันก็เหม็น
fortsätta pågå ett tag.
เฮ็ดแนวกินกินแห้ง สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องมาเอาละเนาะหลายนาทีแล้วยามโหลดมันยาก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ